นุ่น วรนุช โพสต์รูปคู่สามี นานๆที งานนี้ เอฟ ซี ฟินตามๆกัน ถูกแซวเป็นภาพหายาก เป็นอีกคู่รักที่ เอฟ ซี ให้ความสนใจอยู่เสมอเลยล่ะค่ะ สำหรับคู่รักนางเอกนุ่น วรนุช กับสามีต๊อด ปิติ ภิรมย์ภักดี ที่เรียกว่าใน ไอ จี ของแต่ละคนนั้น ส่วนมากก็จะลงไลฟ์สไตล์ของใครของมัน ลงรูปกิจกรรมที่ตนเองทำเสียมากกว่า ถึงแม้บางครั้งจะรู้ได้ว่าไปด้วยกันก็ตาม แต่สิ่งหนึ่งที่นานๆทีจะได้เห็นก็คือรูปคู่ เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆที่ติดตาม ไอ จี ต่างเป็นที่ฮือฮา และพากันฟินอีกครั้งกับการลงรูปคู่ของนุ่นและต๊อด รูปคู่ที่ว่านี้ที่นานๆทีจะได้เห็นกันนั้น ก็ทำให้ก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่าคู่รักนางเอกกับสามีไฮโซค้าเตียงสั่นคลอนนุ่นต๊อดก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่ถูกเพ่งเล็งด้วยเช่นกัน แต่ทั้งคู่ก็ออกมาสยบข่าวด้วยการโพสต์รูปฉลองครบรอบแต่งงาน สิบ ปีไปเมื่อเดือนพฤษภาคม และภาพงานกฐินเดือนตุลาคมเมื่อปีที่ผ่านมา สำหรับโพสต์ล่าสุดในวันที่ ห้า พฤษภาคม เป็นรูปที่ทั้งนุ่นและต๊อดสวมรองเท้าสเก็ตด้วยกันทั้งคู่ และมีแฟนๆก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก อาทิ โอ้ย กรี๊ด ภาพหายาก ก็จะเขินหน่อยๆ มอมอแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ กรี๊ด น่ารักมากค่ะ น่ารักอ่ะ น่ารักมากๆค่ะ เป็นต้น และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ